ขายจ้าขาย ขาย เออขาย อุ้ย
อุ้ย วายแบตหมด หมดแล้ว แบตหมด
แบตหมดเหรอ
แบตหมดหรือเปล่า เออ แบตหมด อืม
อืมไม่มีแบตให้เราเล่นแล้วก็เห็น
จิ้มใหญ่เลยกด อืม เออ
นะ
เออ เออ อู้
แม่เอารีโมทมาดิ
ขออีกแล้ว ขอแล้วหนูกินไปแล้ว หนูกินไปแล้ว
อ้วน